เราจะมาทำการประกอบชิ้นส่วน ประกอบไหล่ประกอบแขน ของ Mask Rider OOO แบบใหม่ ตัวแทนของเราก็คือน้องพัดเดินไป Hello ถอยหลังหน่อย ถอยหลังอีก ถอยหลังอีก ถอยหลังอุ้ยโอเค ถอยหลังอีก ถอยหลังอีก โอเคนั่นแหละ นี่คือการประกอบ ทิ้งกางแขนครับ ทิ้ง ทิ้ง อย่าพึ่ง ทิ้งจักรจีใช่ไหมครับ ไม่ต้อง
แล้วก็เจีย
อย่าตะคอกดิแม่ถ่ายรูปอยู่
ผ่อน ผ่อนคลายครับ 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 โอเค
เออ
มันพูดหลายทีหน่อย
เอ้ย
นี่คือการประกอบไหล่เสร็จแล้ว เฮ้ย พูดผิดไม่เสร็จที